ครับสวัสดีแม่ครูรัตดานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ะ
ลูกสวัสดีค่ะ
ผม
ค่ะ
แม่ดวงค่ะทางช่อง YouTube นะคะ
ครับผม ครับ วันนี้ ครับผมก็มาพบปะพบเจอกัน
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ
ค่
ครับผม
สวัสดีค่
ะ
ครับก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะแม่เนาะ
ะ ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็มาตามแนวทางของแม่ครูเห็นว่าหลังจากที่แอดมินมาตามไปแล้วฝันดีใช่ไหมแม่ครู
ค่ะฝันดีว่าได้เกี่ยวข้าวกับผู้ใหญ่บ้าน
เออ
จ้ะ ก็ไม่รู้ว่าจะตียังไงหรือเลขเข้าแล้วหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะคะ
เกี่ยว ค่ะ
เออ
จ้ะ
เกี่ยวอยู่นาตัวเองไหมคะแม่
เลย
ไม่รู้นาใครนะลูก
อืมค่ะ แต่ว่าเหลืองเต็มทุ่งเลยบ่คะแม่
เหลืองเต็มทุ่ง
เออ
อืม
ที่เห็นแน่ๆคือผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ค่ะ เกี่ยวกันสองคนจั่งซี้บ่ค่ะแม่ลัดดากับ ผู้ใหญ่บ้าน
หลายคนแต่เราไม่ค่อยรู้จักใครอย่างนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ชายใช่ไหมแม่
เป็นผู้ชายค่ะที่บ้านตรงนี้เอง
อื มครับครับผม อืมเนาะก็
ฝันดีเดะฝันได้เกี่ยวข้าวนะคะ
เออ อืมครับ
แต่ว่าตีเป็นเลขก็ได้เดะเพราะว่ายายสายก็เคยฝันแนวนี้เนาะ
เออ เออใช่ๆอาเดี๋ยวให้แม่ครูจุดธูปจุดเทียนบอกปู่แปดศอกกับปู่อันนั้นก่อนเนาะปู่นี่ก่อนปู่ดำก่อนปู่งู
เลขเพิ่นก็เข้า ค่ะ
จ้า
ใหญ่ก่อน
ปู่พญางูใหญ่ปู่เป็ดโต
ครับเพราะว่า มารอบก่อนก็ไม่ได้จุดนะครับท่านผู้ชมเนาะ จุดธูปจุดเทียนบอกเพื่อนก่อน เนาะบอกกล่าวให้เพื่อนดลบันดาลให้3ตัวงวดนี้ เพราะว่ามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับบ้านแม่ครูด้วยไฟไหม้นะครับเกิดไฟฟ้าลัดวงจรแต่มันไม่ไหม้บ้านเนาะแม่ครูเนาะ
จ้ามัน
อืมโชคดีมาก
แปลกมาก
ลุกเป็นไฟเลยลุกแบบบุ้มเลยอ่ะ
นะคะเนาะ
อืม
เสื้อผ้าก็อยู่ตรงนั้นเลยลูกเอ้ยยายก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวให้แม่ครู ครับเดี๋ยวให้แม่ครูเล่าให้ฟังเนาะ
แม่ที่ป่วยติดเตียงนะโอ้ยเมื่อวานจนจะช็อกอ่ะ
ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์แล้วปู่ท่านมาช่วยเนาะแม่เนาะ
ใช่จ้ะ
อืม
กระเป๋าอะไรอยู่ตรงนั้นหมดเลย
เป็นเพราะไฟฟ้าลัดวงจรอย่างงี้เนาะค่ะเนาะ
จ้า
น่ากลัวนะ
อืมน่ากลัวไฟฟ้าลัดวงจร
อืมเดี๋ยวให้แม่ครูเล่าให้ฟังนะครับเหตุการณ์เนาะ
ให้แม่จุดธูปก่อนเนาะลูก
ครับ
ค่ะ
มารอบก่อนก็ไม่ได้จุดเนาะนะครับ
<laughs> สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสา มิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ วันนี้ทางช่อง YouTube ของน้องนิวพาโชค เจน้องพารวย แม่ดวงพารวย มาขอถ่ายออกคลิปขอ เลข วันที่2 พฤษภาคม 2567 นะ ปู่แปดศอกอัญเชิญปู่แปดศอกปู่พญางูใหญ่ พ่อ แม่ผมหอม แม่มวยนางนี เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ชีวก ปู่องค์ดำแสนสิริปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาพ่อพิฆเนศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณที่ตรงนี้ เปิดดวงเปิดโชค เปิดบุญเปิดวาสนา เปิดบารมีให้กับลูกหลาน ทุกคนแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางช่อง YouTube ที่ได้มาถ่ายด้วยนะเจ้าค่ะ ขอมาช่วยลูกช่วยหลาน ให้พ้นทุกข์พ้นยากได้วิทย์หนี้วิทย์สิน ปู่แปดศอกปู่พญางูใหญ่ เทพเทวดา แม่มวยนางนีแม่ผมหอมช่วยลูกด้วยนะเจ้าค่ะ บันดาล เลขเด็ด เด็ดเด็ดตรงๆนะวันที่2 พฤษภาคมนี้ที่จะถึงใกล้จะถึงแล้ว
สาธุนะคะ
สาธุสาธุครับผมอ๋อไฟมาเปิดดนตรีนะครับท่านผู้ชม มวนขนาดประเทศ นะครับ เนาะก็เล่าถึงเรื่องความฝันของแม่ครูแล้วก็มีปาฏิหาริย์อีกเรื่องหนึ่งมันเป็นยังไงครับแม่ครูที่ว่ามันเกิดเหตุที่บ้านแม่ครูเมื่อ
ค่ะลูกคือเมื่อวานเนาะ
ครับ
ให้ช่างเขามาทำเตียง
ครับ
แล้วก็ทำร่ม เหมือนกระต๊อบนะมีร่มหลังคาเนาะเพื่อ
ครับ
ค่ะ
จะได้พาหลานหลบฝนเนาะ
ครับผม
จ้ะ มันหน้าฝนแล้ว เพราะว่าใต้ร่มมะม่วงที่อยู่ทุกวันน่ะมดคันก็เยอะแล้วก็มันเป็นที่ลุ่มด้วยเวลาฝนตกนิดหน่อยน้ำมันก็ขังเนาะ
อืม
ครับผม
ค่ะ
จ้ะก็เลยเอ้าทำเตียงเพื่อให้หลานพาหลานหลบฝน ทีนี้ช่างก็ ออกเหล็กเนาะเชื่อมเหล็ก
ครับผม
ทีนี้ไฟมันได้ยินเสียงไฟนะลูก
อ๋อ
อืม
ตึ้ม
มัน spark กันแล้วมันก็เลยตุ้ม
ใช่ ทีนี้ ได้ยินเสียงแม่เรียกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยด้วยพากันวิ่งขึ้นมากันหมดน้ำไม่มี
ค่ะ
อืม
ใครได้เอาขึ้นมาสักคนไฟก็ลุกตรงเสาน่ะไหม้จนดำแล้วน่ะปลั๊กอะไรมันเปื่อยหมดนะลูก
ครับผม อืม อา
เสื้อผ้าแม่ก็อยู่ตรงนั้นกระเป๋าก็อยู่ตรงนั้น
ครับ
งึดหลาย
ครับแต่แปลกไม่ไหม้เลย
ไม่ ยายก็ได้แต่กลัวกลัวจนสั่นหมดน่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เออ
แล้วก็ผ้าห่มอะไรก็อยู่กับเตียงยายหมดเลยน่ะพับไว้น่ะตรงไอ้
ครับ
ขาไอ้
ปลายเตียงอย่างงี้เนาะค่ะ
ปลายเตียงน่ะลูกนั่นแหละพับจะพับพาดไว้ตรงเหล็กอ่ะ
อืมครับผม ครับครับ
แม่เห็นแม่จะช็อกที่แม่ก็ได้น้ำกระติกน้ำที่เตรียมให้ช่างน้ำแข็งอ่ะหนึ่งกระติกอ่ะ
เออ
ยกใส่หน้าต่าง ให้ช่างเอาจากแม่น่ะสาด
ครับ
น้ำหนึ่งกระติกก็เอาอยู่นะ
อืม
ไฟมันก็มอด
ครับผม
ค่ะ
โอ้ยตกใจกันจนลูกสลดหดหู่
อืมก็เลย
อืม
ช่างว่าคิดไม่ทันว่าจะได้น้ำยังไงได้ให้ได้เอาแม่ลงไปก่อนอย่างนี้น่ะ
ค่ะ
เออ
เรื่องอันนั้นไว้ทีหลังก็ว่าไง
เออ
จ้ะ
แล้วบ้านแม่ครูนี่มีแต่ฟืนมีแต่ไม้
มีแต่ฟืน
ไม้
มีแต่ไม้แล้วก็มีแต่เสื้อผ้า
เออ
ไม้มีแต่ไม้ไม่มีอะไรนั่นเลยค่ะ
ครับ
จนแม่ว่าโอ้
อืม
ยองค์ปู่ช่วยลูกช่วยหลานขอบคุณองค์ปู่เนาะเราก็คิดถึงแบบนี้แหละ
ครับ ครับ อืมก็คือได้คิดถึงว่าองค์ปู่เนี่ยท่านช่วยเอาไว้
ใช่ลูก
นะครับไม่งั้นคงจะไป
ไปแล้วป่านนี้ไม่รู้ยังไงดอกไอ้ไม้ก็ไม้ผุๆด้วยเนาะ
ถึงไหนถึงเออ อืม ครับนี่แหละฟืนอย่างดีเลยแหละครับแม่ครู่
จ้ะ ใช
เป็นฟืนอย่างดีเลยแหละอืม
ใช่ โอ้
ครับก็สาธุองค์ปู่เนาะ
ยแม่ว่า จ้ะ
นะครับผม ดีนะไฟมันไม่ไหม้แรงเนาะแม่ครูเนาะ
จ้ะแต่มันลุกนะลูกเสา
อืมก็ถือว่าเป็น เออ
ค่ะ
ไหม้จนแบบ สลดกันหมดน่ะ
อืม
เออ
ดีที่ดับทัน
มันไม่ใช่ไหม้ธรรมดานะมันบึ้มเลยอะแต่ทำไมเสื้อผ้ามันไม่มามันก็อยู่ติดกันตรงนั้นเอง
ค่ะ
มันไม่ไหม้มาเสื้อผ้าเนาะ
ถ้ามาติดเสื้อผ้ามาไหม้เสื้อผ้ายายป่านนี้ลูกเอ้ยไม่พอถึง10
อืม
นาทีหรอกไฟมันเร็วนะเนาะ
ครับผมเร็ว
ค่ะ
ถ้าเสื้อผ้า
มาก
แปลกมากเลยลูก
มันไม่ไหม้มาถึงเสื้อผ้า
ไม่เลยมันอยู่ติดตรงนั้นเองก็แม่ไว้ติดตรงนั้นเองลูกกระเป๋าก็อยู่ติดตรงนั้นแหละ
เออ ครับผม ครับ
ค่ะ
ถือว่าปู่ท่านองค์ปู่ท่านได้ช่วยแล้วเนาะแม่ครูเนาะ
จ้าแม่ว่าปาฏิหาริย์ปู่จริงๆเลยลูก
อืม ครับผม อืมแปลกเนาะ
ปู่ยังอยู่เคียงข้างอยู่เลยปู่ไม่ไปไหนหรอก
ครับผม
ค่ะ
อืมก็คือสิ่งที่แม่ครูยังอยากจะทำก็คือนำปู่แปดศอกท่านขึ้นมาไว้ด้านบน
ขึ้นมาบนบ้านจ้ะเป็นบรมครูของแม่ครูเลยต่อไปคือยึดปู่แปดศอกเลย
ครับ ครับ ก็เลยว่าก็ยัง
ปู่พญางูใหญ่จ้ะ
ครับผมก็เลยตั้งใจจะทำอยู่แต่ว่าทำวันพรุ่งนี้เนาะแม่ครูเนาะ
จ้าแม่จะทำพรุ่งนี้วันพฤหัส
ครับ
วันขึ้น5 ค่ำด้วยลูกเป็นวันงามวันดีวันครูด้วย
ครับผม
วันครูด้วยเนาะ
เออวันดีนะ
จ้า ลูก
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมเนาะวันดีนะครับ
จ้า
อืมแล้วทีนี้ก็เลยเกี่ยวกับคุณยายเนาะคุณยายเนี่ยงวดก่อนท่านบอก227ใช่ไหมครับแม่ครู
227ค่ะ
เออครับผมอ้าวแล้วอัน พี่เลี้ยงคนที่ช่วยแม่ครูประจำนี่วันนี้ไม่ได้มาใช่ไหมครับ
ไม่ได้มาค่ะแกติดธุระค่ะ
อืม ครับครับผมเห็นแกเล่าให้ฟังอยู่ครับแม่ครูบอกว่ายายน่ะบอก227นะครับ
จ้า จ้า
อืมก็เลยว่าทีนี้งวดนี้เนี่ยไหนๆก็มาแล้วก็เอาทั้งแนวทางของแม่ครูเนาะแล้วก็เอาของคุณยายไปด้วย
จ้าลูก คงยายไปด้วยจ้า
นะครับผมก็เพิ่มให้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้า
ทีนี้แม่ครูเนี่ยฝันเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านว่าได้ไปเกี่ยวข้าวเนี่ยส่วนตัวแม่ครูจะตีเป็นเลขตัวไหนครับ
ไม่รู้จักตีอ่ะแต่แม่ชอบก็คือ17
อ๋อ
ที่แม่ชอบเลขนะเพราะว่าแม่ปล่อยกับช่องลูกเนาะ
ครับ
ทีนี้ ตกกลางคืนมาแม่มาฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
อ๋อครับ
ก็เห็นผู้ใหญ่
ครับครับก็
ชัดเจนมากเลย
คือแอดมินมาถึงตอนกลางวันถ่ายเสร็จปั๊บตกค่ำมาคุณแม่ฝันเลย
จ้าแม่ฝันเลยแม่ก็เลยว่าเอ๊ะฝันดีเด้ฝันอย่างนี้
อืม เออหรือมันจะเป็น917หรือเปล่าเนาะแม่เนาะ
แล้วก็ฝันว่าคืนต่อมาได้ ไปเก็บดอกอะไรนะพุทธรักษานะ
ครับ
สีเหลือง ว่าเอามาไห
ครับ
ว้องค์ปู่นี่แหละ
ครับ อืม ส่วนตัวนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเป็นไม่เป็น917แม่ครูคิดว่าอาจจะเป็นตัวนี้495อย่างงี้ก็ได้เนาะแม่ครู
จ้าจ้าลูก
เพราะว่าแม่ครูส่วนตัวตีเป็นผู้หญิงผู้หญิงตีเป็น4
เป็นสี่
ผู้ใหญ่เป็นผู้ชายตีเป็น5
เป็นห้าแล้วก็เกี่ยวก็เก้าเนาะลูก
เออ ครับผม
จ้า
อืมถ้าเกิดไม่917ก็จะเป็น495
จ้านั่นแหละ
อืมก็คือมันตี
มีสองนี่แหละจ้า
ได้ตัวหนึ่งเนาะแม่ครูเนาะ
จ้า
อืม
อืม 495ก็งามเนาะค่ะเนาะ
ครับ อืม
ค่ะ
495
ครับครับก็คือว่าแม่ครูได้จดเลขตัวนี้ไปเสี่ยงหรือว่าไปอะไรไหมครับหรือว่าอยู่ดีตกเย็นก็ฝันเลย
ฝันเลยลูกไม่ได้เสียงไม่ได้อะไรคือแม่ปล่อยไปแล้วก็แม่ก็นอนฝันเลยค่ะ
ครับ
แม่ก็อธิษฐานอยู่ก่อนนอนอย่างนี้นะให้ลูกฝันดีนะถ้าว่าเลขที่ลูกปล่อยไปเข้าแล้วอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
ค่ะ
จ้ะแม่อธิษฐานอยู่
อืมวันนั้นคุณแม่ปล่อยตัวไหนบ้างนะคะแม่
อืม
ก็แม่ก็ปล่อยไอ้917แล้วก็ อะไรนะ
557
ครับ
แล้วก็มีเลขคุณยายเนาะ
557มีเลขของคุณยาย
เออ
7071
จ้า 7071แต่เลข
นะคะ
เออ
คุณยายเพิ่มไป816อีกเนาะลูกเนาะ
ครับครับแม่
อืม
จ้า
อืมเดี๋ยวของยายเลขเพิ่มมา816นะครับ
จ้า
อืม
แล้วก็วันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่มความฝันคุณแม่ลัดดาด้วยเนาะ
อืมครับ
495ค่ะ
495 เลข
ครับผม
ฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเนาะ
ครับ
FC พ่อแม่ FC เจ้าค่ะ
ครับผม
ฝันดีมากเลยนะคะแม่ถ้าว่าฝันได้เกี่ยวข้าว
เออใช่ตามลัทธิอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยก็คือฝันได้เกี่ยวข้าวส่วนใหญ่เลขมันจะเข้าแล้วนะครับแม่
อืม
ใช่เขาว่าเลขเข้าอย่างนี้นะแม่ก็เอ๊ะมาฝันคืนปล่อยเลข
ครู อืม อืม
ไปพอตกกลางคืนมาก็มาฝัน
ครับ ในความฝันนี่คนเขาเกี่ยวกันเต็มทุ่งเลยใช่ไหมแม่
คนก็เกี่ยวเยอะแยะแต่เห็นชัดคือผู้ใหญ่บ้าน
อืมผู้ใหญ่บ้านชื่ออะไรนะครับแม่ครู
จ้ะ ชื่อผู้ใหญ่ทวย
ถ้วยก็ถูกหรือเปล่าแม่ครู
ก็นั่นแหละแม่เห็นชัดเจนเลย
เออทอทหารเนาะ
จ้ะ ว่าโอ้ผู้ใหญ่บ้านมาช่วยเกี่ยวข้าวลูกบ้าน
ครับ
ว่างี้นะ
อืมครับ แต่ถ้ามันไม่เป็น917แอดมินคิดว่ามันจะเป็น495แน่นอนหรือไม่ก็ 459
จ้ะ
ค่ะ
ครับ
459 495นี้ก็สวยนะลูก
ค่ะ
ครับผม
จ้ะ
อืมเหมือนงวดนั้นเนาะที่แอดมินช่วยแม่ครูตีเลข 97
ตี 97มาตรงๆเลย
เออมาตรงๆเลย97เนาะ
อันนั้นปู่เป็นปู่งูใหญ่เนาะ
ปู่งู
เออ
ก็ตีเป็น 9
ใหญ่
อืม
แล้วก็7เศียรก็เป็น7
7ก็
อืม
ตีง่ายๆเลยเนาะงวดนั้น
เป็น 9779
ครับครับอืมแต่ว่าส่วนตัวนี้แม่ครูชอบไปที่917
ใช่917
ครับ
17นี่แหละลูก
อืม เอางี้ไหมครับแม่ครูก็คือวันที่แม่ครูเนี่ยย้ายปู่แปดศอกท่านขึ้นมาเนี่ยเราเอากระดาษเลขมาให้แกให้ปู่ท่านเหยียบไว้ได้ไหมครับแม่ครูเพื่อช่วยให้ปู่ท่านดลบันดาลให้มันเข้าอย่างงี้นะครับ
วันคอยดูตอนเย็นเนาะ
ครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้ค่ะ
ครับ อืม เนาะ แล้วก็
ก็พรุ่งนี้แม่ลัดดาก็จะทำแบบว่าพิธีแบบเรียบง่ายใช่ไหมคะ
เรียบง่ายทำเองอะไรเองลูกเอ้ยเราจะ
อืม
ค่ะ
ไปหามันก็ยากนะ
ครับผม ครับ
ไหนจะเงินทองใส่ค่าครูค่าใครเขาอีกเนาะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ก็มีขันธ์ห้ามันอยู่ที่ปากเราเนาะอัญเชิญเพราะว่าท่าน
ครับ
ค่ะ
ก็เนาะคุ้มครองเรามาช่วยเราพอได้อยู่ได้
อยู่
เนาะ
ค่ะอยู่ที่
ครับ
ใช่
ใจเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละลูก
อืมครับก็คือปู่ท่านนี่
อืม
ขอให้ท่านคุ้มครองให้สุขสบายไปเนาะลูกเนาะ
ก็เป็น ครับครับ
ค่ะ
ให้ได้อยู่ได้กินได้
อืม
วิทย์หนี้วิทย์สินกันไปอย่างนี้นะ
ครับครับผม
ช่วงที่ว่าถูกบ่อยๆน่ะค่ะ 3-4งวดติดกันน่ะ
จ้า พอพึ่งบารมีปู่แปดศอกปู่พญางูใหญ่
ค่ะ
อืม
ปู่เพิ่นก็อยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะ
แม่มวยนางนีใช่ลูก
ที่ว่าถูกติดกัน3-4งวดติด
เออ
นั่นจ้ะนั่นแหละลูก
เออใช่
ที่ว่าเคยเข้า3ตัวตรงๆมาแล้วนะคะ
หรือว่าไม่แน่เราอาจจะทำผิดก็ได้เนาะแม่ครูเนาะ
เนาะ
ก็นั่นแหละลูกเอ้
ย้ายเพิ่นลงไปข้างล่าง
ยใช่
สงสัยเนาะค่ะเนาะ
อืมครับ
อืม
ท่านคงจะดีใจแล้วเนาะพอบอกว่าจะย้ายขึ้นมาข้างบนท่านก็มาช่วยดับไฟให้เลย
ค่ะ
ใช่
อืม
นะครับ
แล้วก็ท่านก็ดื่มไอ้นั้นด้วยเนาะ เราก็ไม่รู้ไง
ค่ะ
อืมครับ
แต่ก่อนไม่ใส่เหล้านะ
อืม
เออ
ครับ
ทีนี้ไม่รู้ยังไงแม่ก็ไม่ได้ใส่เลยทีแรกๆเลยนะแม่เอาเหล้าไปถวายเป็นขวดเล็กเลยนะ
อืมครับ ครับ
ค่ะ
ทีแรกๆเลยอ่ะ
ครับ
เออทีนี้ เราไม่เคยได้ ใส่เหล้าให้ท่านด้วยไง
นานแล้วใช่ไหมครับ
ใช
อืม
แม่ครู่
นานแล้ว
ตั้งแต่เราย้ายลงไปข้างล่างเลยแม่นบ่ค่ะ
อืม
ใช่ลูก
อืม ครับ เนาะก็จะได้อัญเชิญท่านขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับให้มาเป็นสิริมงคล
ค่ะ
ให้จ้าเป็นจ้าเป็นบรมครูเป็นครูบาอาจารย์เลย
เป็นครูโดยตรงของแม่ครูเนาะ อืม ครับผม เนาะก็คือแม่ครูนี่เน้นย้ำไปที่ตัวเลข917เนาะแม่ครู
917ลูก17
ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกลับหัวกลับหางเอาเองเนาะแล้วก็ในเนี้ยแอดมินกลับให้แล้วนะครับเป็นตัวกันเนาะแม่ครูเนาะ
ใช่ จ้า จ้าแล้วก็อย่า
อืม
อืม
ลืม816ด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
อืมเพราะว่างวดก่อนน่ะคุณแม่ให้227เนาะคุณยาย
จ้า จ้า
นะครับ อืมมีบางคนว่า FC บางคนคอมเมนต์มาบอกว่าถ้าเกิด แม่ครูนี่เอามาบอกออกกล้องมันอาจจะไม่ออกที่คุณยายท่านบอกอย่างงี้เกี่ยวไหมครับผม
นี่ลูก แม่ก็ไม่รู้เนอะลูกเอ้
อืมครับผมไม่น่าจะเกี่ยวเนาะก็คือว่าตัวไหนที่มันจะออกสุดท้ายมันก็ออกครับ
ย
ค่ะมันอยู่ที่ดวงเดะ
ใช่
ใช
มันอยู่ที่ดวง
่
ค่ะ
อันนี้มันอยู่ที่บุญที่วาสนาเนาะคนเรา
อืม ครับ
ค่ะ
ดวงวาสนามันไม่เหมือนกันจริงๆลูก
ครับผม
คือจั่งเราเอาเลขคุณยายกับเลขแม่ลัดดามาออกบาง
ใช่
อืม
คนก็ไปตามแต่เลขแม่ลัดดาเพิ่นก็บ่ถูกคือเก่า
อืม ใช่
นะคะ
แมน
อยู่ที่ดวงจริง
นะครับผมอยู่ที่เลขมันจะออกถ้ามันจะออกสุดท้ายไงมันก็ออกเนาะแม่ครูเนาะ
มันก็ออกใช่ลูก
ค่ะ
อืมครับผมโอเคเนาะยังไงก็ขอขอบคุณแม่ครูลัดดามากๆนะครับขอบคุณคร
จ้าลูก
ับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
สวัสดีค่
ผม
ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแม่ลัดดาโค้งสุดท้ายนะคะ ความฝันมี 495 917 แล้วก็ 557 นะคะ แล้วก็มีแนวทางของคุณยาย 70816 นะคะท่านผู้ชม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ